ทั่วไปเนี่ยจะมาตูมๆกันเลยใช่ไหมชิ้นใหญ่ๆนะแต่ของ GIT เราเนี่ยเราไม่ได้เน้นชิ้นใหญ่นะครับใน 3 ชิ้นในคอลเลคชันเนี่ยเราขอให้มี 1 คือสร้อยนะครับแล้วก็จะ
ค่ะ
combine 2ชิ้นที่เหลือยังไงก็ได้นะครับ
อืม
อันนี้แล้วแต่จินตนาการเลย
ค่ะ
แล้วก็ในการออกแบบทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่ามัน คือถ้าเราไปกำหนดว่าจะต้องเป็นงานชิ้นใหญ่ๆต่างๆเนี่ยมันไปกำหนดขอบเขตเกินไป
อืมค่ะ
วันนี้ เราจะเห็นจิวเวลรี่หลายกลุ่มนะที่เป็นมินิมอลไม่ว่าจะเป็น Japanese style หรือเป็น Korean style เนี่ยมาแรงมาก ถ้าเราไปบอกว่าเราต้องการชิ้นใหญ่ๆตูมๆมันก็อาจจะ
อืม
ตัดตรงส่วนนั้นไปซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญใช่
อาตัดโอกาสค่ะ
แล้วก็อยากจะเสริมที่ตะกี้คุณสลานบอกนะ
ค่ะ ค่ะ
จินตนาการต่างๆของนักออกแบบไทยเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่เป็น ไร้ขีดจำกัดจริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่สร้างความเป็นไทยอะไรออกไปเยอะ
อืม
เราเคยมีโครงการร่วมกับคุณสลันหลายปีก่อนนะฮะตอนที่ลงไปพัฒนาผู้ประกอบการด้วยกัน
ค่ะ
ไอตัวที่เป็นอะไรนะ โอ้นะฮะ
การ
ใช่ครับแล้วก็คุณสลันก็มีหน้าที่จะต้องออกแบบของดีไซเนอร์ขึ้นมาหนึ่งชิ้น
อืม
ชุดพวกนั้นน่ะไปอยู่บนตัวลิซ่า
โอ้
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเรามีที่มาที่ไปอันนี้
ค่ะ
ในกลุ่มที่เข้ามาตรงนี้เราก็อยากให้มีการพัฒนาออกแบบแล้วก็ต่อยอดไปลักษณะนั้นนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็มีคนถามถึงเยอะมากไอ้ตัวที่เป็น
อันนี้ตันเจ็ด
ตันเจที่ยาวเป็นดอกมะลิทำจากดินครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผมเนี่ยคนนี้ครับเป็น
ว้าว เป็นผู้ออกแบบ
ผู้ที่ริเริ่มออกแบบแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงลิซ่าเอาไปเผยแพร่ระดับโลกเลยครับ
อืม